สวัสดีครับคุณลุงทีนะครับ วันนี้เอา imilab W ศูนย์ หนึ่ง มาพูดนะครับ <laughs> ก็ตัวนี้เปรยๆไว้เป็นเกือบเดือนแล้วเนาะเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ราคาพันต้นๆนะครับ จัดโปรบ่อยอยู่น้ำหนัก น้ำหนักอยู่ที่ราวๆสามสิบแปด กรัมนะครับ ตัวกล่องนะครับนี่ จอ หนึ่งจุดหกเก้า นิ้วนะครับ วัด เอส พี โอ ทู ได้นะครับ มี Bio Tracker นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สิบห้า วัน แต่ใช้จริงไม่ถึงหรอกนะครับ พวกนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับ มีต้องบอกอ๋อมีกันน้ำนะครับ สาม เอ ที เอ็ม ก็ว่ายได้ อย่าไปดำนะครับ รองรับโหมดกีฬานะครับ เจ็ดสิบ โหมด แต่ว่าใช้จริงก็ไม่ถึงอีกอยู่ดีนะครับ อ่ะ ชาร์จนะครับ อ่ะกิโลเราไม่ใช้ละ ตัวนี้นะครับ ชาร์จเป็น magnetic แปะไปหลังเครื่องนี้เลย อ่ะ ผิดข้างนะครับ ถ้าเราจับอยู่ด้านนี้นะครับ ไฟด้านนี้น่าจะเป็นสีแดงนะ ถ้าผมจำไม่ผิด สีแดงคือวัด เอส พี โอ ทู นะครับ สีเขียวคือวัด heart rate มีเซ็นเซอร์อยู่สองตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการวัดการนอนด้วยนะ คือเมื่อคืนผมไม่ได้ใส่เรือนนี้ เมื่อคืนผมไม่ได้ใส่เรือนนี้มันเลยไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ heart rate นะครับ แล้วก็blood oxygen มันจะเป็นการพอดกราฟไว้ที่ตัวแอป Glory Fit ของเขานะครับ เออลืมพูดถึงแอปเนาะ ตัวแอปนะครับ เขาจะมี คิว อาร์ code มาให้หลังกล่องนะครับ นี่ดูตรงเนี้ยคือแอป Glory Fit นะครับ ไปโหลดมาแบบแอปที่ดีนะครับ บอกเลยเลยว่าเป็นแอปที่ดีมากๆ ตัวนาฬิกามีหน้าปัดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผม ไปที่แอป Glory Fit เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ device นะครับ เลือก Watch Face นะครับ แล้วก็จะพี่ไปที่ Dial Center นะครับ เลื่อนไปเลยครับ มีเยอะมาก หน้าแรกจะสีชมพูเยอะหน่อยนะครับ อย่าตกใจก็เลื่อนลงมาล่างๆ แต่ถ้าไม่ชอบนะครับ ไปที่ Custom Dial ได้นะครับ ไปเปลี่ยนเองได้นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วมันอยู่ที่ My Dial อื่นๆนะครับ ในการใช้แอปตัวนี้เนาะวัด heart rate อะไรพวกนี้เรามาเปิดเอานะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าเปิดอะไรบ้างนะครับหนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบปั๊บ แต่ที่แนะนำว่าให้ต้องเข้ามาเปิดนะครับ ผมลองแล้ว แม้แต่อีกยี่ห้อหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งถ้าไม่เข้ามาเปิด มันก็ไม่ดังนะครับ ก็คือตัวนี้ Bracelet looking for mobile phone นะครับ คือกดที่ตัวกดหามือถือนะครับ ปัดลงมาเนี่ย กดหามือถือที่ตัวนาฬิกานะครับ มันจะมาดังที่มือถือ เราต้องมาเปิดฟังก์ชันให้มันก่อนนะครับ ไม่งั้นมันไม่ดัง ลองแล้วนะครับ นี่พอกดปุ๊บ กด มันจะไปดังที่มือถือนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันหามือถือนั่นแหละครับง่ายๆ เพราะนาฬิกาอยู่ที่ข้อมือเราเนาะ มันไม่น่าจะหายนะครับ แต่ว่า โทรศัพท์นี่แหละวางไม่ผิดที่ลืมนะครับ มีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาทำไมนะครับ ก็คือใช้กล้องถ่ายรูปของตัวเนี้ย ต้องเข้ามาในแอปของเขานะ แล้วก็เขย่านาฬิกา มันจะถ่ายรูปเนี่ยเห็นไหม ซึ่ง ซึ่งโอเคมันก็มันก็สะดวกดี แต่ว่ามันต้องเข้ามาในแอป ซึ่งมันเข้ามาลึกอยู่ครับ <laughs> ก็ก็อยากฝากว่าเอาออกไปไว้หน้าจอสักนิดนึงก็ยังดี <laughs> จะได้ใช้ได้นะครับ มีอื่นที่ต้องพูดถึงอีกไหมก็คือตัววัดรอบเดือนของผู้หญิงนะครับ จะต้องตั้งโปรไฟล์เป็นผู้หญิงถึงจะมีให้เลือก อ่า ประมาณนี้ นะครับ อื่นๆเหมือนสมาร์ทวอทช์ทั่วไปเลย สมาร์ทวอทช์ราคาพันหนึ่งอ่ะ ไม่ ไม่ได้ดีเด่นอะไรกว่ากันหรอก แต่ว่า เออ ตัวนี้มันถูก แล้วก็ ยังไง อ่านภาษาไทยได้ด้วยนะ เนี่ย น่าจะเห็นเนาะ อ่านภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็ โหมดนาฬิกาก็ลื่นดีนะ เนี่ย วัด เอส พี โอ ทู ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีตัวพวก widget อะไรพวกนี้ อย่างเช่น ไอตัวฟังเพลงเนี่ย ใช้กับ Spotify ได้นะครับ ลองแล้ว มีอะไรอีกไหม ที่ต้องพูดถึง ก็น่าจะแค่นี้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ